กินทั้งหอพวกนี่
หมวยมาเอานี่ไม่ต้องเกรงใจดอก
เออ เอาเร็วๆเร็วๆมา
สาธุ
นี่เขาจะห่อให้
สาธุ
ผู้สาวบ้านไหนล่ะนี่กินทั้งกินทั้งห่อ
เร็ว มาหมวย มานี่
บ่บ่อุ้ย
น้องหมอยมานี่หน่อยลูก
น้ำหมอนี่เหรอเร็ว
ไม่เลยลูกสาวหมอน
ไม่ต้องอยากอายไม่ต้องเขินเอฟไปเก็บก่อน
ข่อยบ่ได้ห่อเลยเด้เราบอกให้ข่อยเองเด้พี่กุ้ง
ว่ามีพ่อเราพ่อเราว่ายังดอกว่ามา
เอาบอ
สาธุตีกันเด้อมื้อแลง
อย่าอย่านิ่งกันสิ
มาห่อเร็ว
กินแล้วก็ห่อนำ
กินแอลกอฮอล์
ไป
อ่
ห่อ
น้ำ
กินเจ้านั่นล่ะ
า อันนี้คือ
วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
ข่อยนี่แหละ
ครับ
ขอซ่อนนะมันตัก
เอ่อพี่
พี่
ซ่อนตัก
ก้อยนะคะวัน
ก้อย
เอากับพี่จอน
นี้เพิ่น เอิญมากินข้าวกินน้ำแกงเฮ็ดนี่เดินทางมาจากฮอลแลนด์พุ่นเด้อนี่
ตับ จากฮอลแลนด์
แกงเห็ดต่างประเทศค่ะ
เอออาขอยอมรับก็ได้ว่าข่อยอยากได้แต่ว่าเอาไปแล้วเด้อโทรถามได้ว่าแกงเฮ็ดทุกนี่สิไปอยู่บ้านหลังใด
แล้วก็จะมี ลาบ ลาบเป็ดค่ะ เป็ดเทพเพื่อเป็ดค่ะไง
รับ
เป็นฮอลแลนด์อันนี้ก็ตำบักหุ่ง
เป็นท่อนเลย
ลาบเป็ดค่ะ
ฮอลแลนด์
โอ้
มะละกอฮอลแลนด์
ของฮอลแลนด์
แล้วก็อะไร
ลาบเป็ดสำโรงค่ะ
แกงเห็ด
เจะฮอลแลนด์
น่ะ
อันนี้แกงเห็ดพี่ค่ะ
เอาไปใส่ดิเอาไปใส่ดิ
อันนี้แกงแกงเห็ดฮอลแลนด์ค่ะ
ทั้งกินทั้งห่อ
เอาไปใส่ซื้อว่าจังไหน
หมวยเพชรเป็นแพงจ้า
ไม่เป็นแพง
คุณนะ
จะเฮ็ดอีหยังเนี่ย
เอามาเป็นหมวยสองเจ็ดตีนี่
มวยสอง
โอ๊ยนักวอลเลย์จ้า
โอ้นะคน
โอ้นักบอลเล่
ไปลากเสือเขาตอนแข่ง
เล่
นักบอลเล่คือไปเรียนใหม่
บ่แม่นเมียนะคนเล่อะ
เรียนพิษประเภทเด้อดิ
พี่ก้อยเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกไฟบ้านห่อเขาเห็นเด้อเพิ่นว่า
ได้
เออ
สาธุ
บ่เป็นหยัง
มาได้แต่อีน่ะเป็นผู้บอกงู
อืมนั่นล่ะ
เออ
อันนี้อ่าทีมงานบ้านวิเชียนนะครับ
มะกะโพ แล้ว
<laughs> กินทั้งฮอเลยทีมงานบ้านวิเชียนนะครับเนี่ย
ทั้งกินทั้งห่อ
นักกินน้ำคอ
เฮ้ยกินทั้งฮอเลยครับผม
เธอเจอมะกับเธอเจอมะกับโพ
ทีมงานบ้านวิเชียน
โพด
อ่าไอเบียร์ซื้อเบียร์ซื้อมาตลาดบ่ครับ
ลูก
หรือว่าเบียร์เพิ่น
เดี๋ยวกับของเพิ่น
เบียร์กับพวกเพิ่นอีก
อ๋อเบียร์ของเพิ่นอ๋อครับเบียร์ของเพิ่นนะ
ห่อได้บ่ค่ะ
อ๋อห่อเบียร์
โอ้
เบียร์ของเพิ่น
เบียร์กันยังเดียวเนาะกิน
น้ำน้ำก็ซื้อมาให้กินเองบ่ครับเนี่ย
เอากับพ่อเบียร์ไปกินกับ
อ้าว
ของ
นั่น
ข้างที่ละทางเกี่ยว
เพิ่น
โอ้น้ำก็ของเพิ่นน้ำก็น้ำเจ้าภาพ
น่าจะผ้า
ยังไม่ได้เอากับพ่อเบียร์ไปกินกับทาง
โอ้ย
เฮ็ดบาปเว้ยคนละอยากอาย
ข้างใน
โอ้ยอีบีมไปเสือข้างหน้า
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งเกี่ยวอยู่ข้างเย็นก่อน
มึงจะตีห้องเบียร์กินน้ำแข็งแล้วเอาลูกกินแล้วเร็วแล้ว
อีนี่ว่ะ
โอเค
เอาไปนอนเร็ว
อีนี่เสียวฮอดเบียร์
เออเบียร์
โอ้ ยน้ำแข็งยังอยู่เลย
อ่ะ
แม่มันบ่เป็นเอื่อยบ่มีเออ
แม่ คอยไม่เกี่ยวยูโรเปียเดียวนั้น
อืม อ่า
เออแก้วแก้วแก้วอะไรนะ
โหดอีหลีเลยได้อายมาตู
เกี่ยวอย่างนี้
แก้วเย็นนั่น
เออแม่
เอาเสื้อเข้าไปหากินจะได้แกงเห็ดเนาะ
นี่ก็
ค่ะค่ะ
มากินข้าวกับบ้านพี่ก้อยนะครับอยู่อำเภอสำโรงครับ
อีหึงอีแดดเก็บมาสูสั่งงูฮอนอ่ะทอนี่
อันนี้รู้สึกว่าสิไปโรงแรมทางไหนเพิ่น
เอาไปนั่งเด้อ
เป็นโรงแรมทางไหน
อุบลแล้วค่ะกับห้องนอน
บอเพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นอยากได้หัวเมืองเลย
เออหัวเมืองเลยนะครับเดี๋ยวผม
เออ เว้าเว้าเว้าเลยก่อน
แม่ไม่ต้องพูด อยู่เฉยๆไม่
เว้า โอ้
เศร้าเลยบอกเคยกี่ครั้ง
พูด เศร้าเลยบ่เคยกี่คัน
เบิ่งเบิ่งสิบอกความขวัญจะมาเลยให้ฟัง
ต้องว่าภาษาเลยเด้
เออเอาว่าว่า
อ่า
ทินกระเทยมีเขากระเทยเถาหล่นหลามกระเทยงามว่ามีกระเทยผีหลายหลาย
บ่เกี่ยวเด้อบ่เกี่ยวเด้อ
กัดเขาอีกฉันบอกเปียวได้เหรอเนี่ย
มีอุบลด้วยนะแม่มีอุบลด้วยนะ
เออ
ที่ไปเมืองเลยเมืองเลยเดี๋ยวเขาจะตีเอา
เออ
อีหยังก็เฮืออันอันไอ้กาฬสินธุ์ไหม
เออ
เดี๋ยวเอาอุบลก่อน
มีกินกันด้วยสวย
เอา
จ้ะแม่
เออเอออุบลอุบลอุบล
บนเอาบนเอาบน เอาบน
เอออุบล
แล้วก็สุสีแรกอรุณก่อนนักบุญหัวคอยบาน
เออ
เออ
แห่หำหวานเข้าพรรษา
เออ
เพศศึกษาก่อนประวัติศาสตร์ ศูนย์รวมกระเทยนานาด้วยศูนย์รวมกระเทยนานาชาติและชนีอุบาทเต็มเมืองลือเรื่องกระเทยสวยหมวยอุบลรักษ์
นานาชาติ
เออ
เอ้
นั่นแน่ลงไทยลงไทยแล้วยกตั้งแต่หางกับของ
ย ค่ะ
อ่ะปีเคียบก่อน
เออนี่ล่ะ
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้ละค่ะ พอดี
เกือบ
เอ่อ
สิ
แล้ว
กระเทยสีผ้า
กลับแล้ว
กระเทยตีกันอยู่ข้างนอกเลยส่วนหนึ่งกระเทยตีกันแล้วกลับแล้ว
กระเทย สีสีสีผ้ากระเทยกลับแล้วค่ะ ตอนนี้กระเทยหยุมหัวกันแล้วค่ะพี่น้อง
กระเทยอยู่หัวกันแล้วส่วนหนึ่งคุณไปตีกันอยู่รอรถกันนี่
ยังเส้นรอรถกับพี่นะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้พี่น้องมากันเด้อ.